สวัสดีครับหลังจากที่ประธานาธิบดีของจีนเดินทางเยือนยุโรปแน่นอนว่าต้องไปคุยหลายเรื่องทั้งคุยเรื่องการค้าและก็เรื่องการต่อสู้ในยูเครนได้คุยกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสด้วยอย่าลืมว่าจีนกับฝรั่งเศสก็มีสัญญาคุ้มครองยูเครนนี้เช่นกันและจีนก็เคยได้ประโยชน์จากทางยูเครนก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยูเครนให้กับจีนไปรวมถึงแบบของซู 27 ที่จีนเอามาสร้าง j15 ก็ได้มาจากยูเครนแต่ว่าที่ผ่านมาจีนก็ไม่ได้ช่วยเหลือยูเครนนี่เป็นชิ้นเป็นอันและก็มีข้อสงสัยว่าจีนแอบช่วยรัสเซียเรื่องอุปกรณ์ในการผลิตโดรนอันนี้เป็นแค่ข้อสงสัยนะครับจริงๆจีนเนี่ยต้องแสดงออกเรื่องการช่วยเหลือยูเครนตามสัญญาแต่ว่าจีนเลือกที่จะเงียบยังไม่พอยังไปซื้อก๊าซและก็น้ำมันจากรัสเซียหลายคนมองว่าจีนอยู่ข้างรัสเซียหลังจากที่ประธานาธิบดีของจีนเยือนยุโรปกลับมาปูตินก็บินไปจีนจะมีอะไรตามมาหรือเปล่าเราก็ต้องติดตามนะครับแอดมินคาดว่ารัสเซียอาจจะต้องลดระดับการโจมตียูเครนนี้ลงไปก็เป็นไปได้ก็เพื่อปูทางสู่การเจรจาเอาจริงจีนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับรัสเซียแอดมินนี่คิดแบบนั้น แต่จีนก็มีปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้ประเทศที่ต้องออกตัวมากที่สุดก็คือฟิลิปปินส์อธิบายเพิ่มเติมนะครับพื้นที่พิพาทเนี่ยศาลโลกสั่งให้เป็นของฟิลิปปินส์แต่ว่าจีนนี่ไม่ยอมฟิลิปปินส์ก็ต้องเข้าหาสหรัฐเราเห็นว่าทั้งรัสเซียกับจีนนี่สร้างปัญหานะครับแต่ก็โยนให้ตะวันตกเสมอมาพิจารณาจากความเป็นจริงถ้ารัสเซียไม่บุกรุกรานยูเครนก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าจีนไม่มายึดทะเลจีนใต้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นกันนะครับแต่เพื่อผลประโยชน์รัสเซียกับจีนก็ต้องทำใช้ความเป็นประเทศใหญ่มีสิทธิพิเศษจากการเป็นสมาชิกถาวรของ UN ในทะเลจีนใต้หลายประเทศก็เริ่มขยับเสริมยุทโธปกรณ์จนหลายคนนี่หวั่นว่าจะเกิดการปะทะแต่ว่าทางยุทธศาสตร์แล้วจีนเนี่ยยังไม่พร้อมเพราะว่าพิสัยการบินของจีนยังไม่ครอบคลุมทะเลจีนใต้แม้ว่าจีนจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินก็ตามนะครับ จีนพยายามมาสร้างสนามบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงท่าเรือด้วยก็เพื่อขยายขอบเขตการปฏิบัติการแต่ถ้าสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาปิดสหรัฐก็ได้เปรียบแต่ว่าสิ่งที่เป็นกังวลของสหรัฐคือ super hornet ไม่ใช่เครื่องบิน stealth อาจจะเสียเปรียบ J-20 ส่วน F-35B ของนาวิกโยธินอันนี้พิสัยการบินสั้นระยะเวลาการปฏิบัติการไม่นานมากนักและเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเข้าไปใกล้จีนมากก็ไม่ได้นั่นคือข้อจำกัดนะครับงานนี้ต้องใช้ F-22 Raptor แต่ว่าฐานบินนี้อยู่เกาะกวมการบินมาจีนมีอุปสรรคเรื่องพิสัยการบินเพราะว่า Raptor ลงเรือนี้ไม่ได้แม้ว่าจะมีเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศแต่ว่าการโหลดอาวุธการดูแลต้องใช้สนามบินนะครับนั่นคืออุปสรรคของ Raptor ในทะเลจีนใต้ในการกำราบ J-20 แต่ล่าสุด F-22 Raptor ถูกส่งไปเกาหลีใต้อย่างน้อยนี้ 3 ลำ แสดงถึงความสามารถของ Raptor ที่สามารถบินไปถึงได้ วิธีการก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แม้จะไม่เกี่ยวกับจีนในแบบโดยตรง แต่ว่าจีนก็คงต้องคิดว่า F-22 มาถึงนะ สามารถครองน่านฟ้าแถวนั้นได้อยู่แล้วชะล่าใจไม่ได้แล้ว เอาจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีสหรัฐแถวนี้เรียบร้อยญี่ปุ่นนี่ไปแล้ว ถ้าไม่มีญี่ปุ่นก็เรียบร้อยโซเวียต ถ้าไม่มีโซเวียตก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน แม้สหรัฐไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าสหรัฐก็ไม่เคยกินรวบหรือว่ากินเรียบนี่ขนาดนั้น ยังพอลืมตาอ้าปากได้ ดูญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันเป็นตัวอย่าง รวมถึงสิงคโปร์ด้วย ส่วนศรีลังกากับเพื่อนบ้านของเรา อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ มุมมองของจีนกับสหรัฐนี่มันต่างกัน แต่สหรัฐจะปะทะกับจีนไหม ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น จีนไม่บุ่มบามเหมือนกับรัสเซียแน่ ข่าวเล็กๆเรื่อง F-22 Raptor มาเกาหลีใต้ มันสร้างความอุ่นใจไปทั่วภูมิภาคยังไงไม่รู้นะครับ